สวัสดีครับผม เรามาตำเครื่องปรุงกันก่อนนะครับผม เพื่อที่จะไปอบไก่ครับผม ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผม เดี๋ยวพริกแกงนะครับผม พริกนะครับผม ลงไปนะครับผม เครื่องอบเราจะใส่ทีหลังนะครับผม ตอนนี้ตำให้พริกละเอียดนะครับผม ตำตะไคร้ให้หยาบๆนะครับผม ก็ตำไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วให้พริกละเอียดเสร็จ เราก็จะเอาไก่ลง เอาไก่ลงแล้วนะครับผม ไก่ลง คั่วให้แห้งนิดนึงแล้วครับผม เราก็จะใส่เป๊ปซี่ลงไปนิดนึงครับผม เพื่อที่จะให้มันเปื่อยนะครับผม ใส่เครื่องแกง เครื่องตำไว้แล้วนะครับผม ลงไปเลยนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายเอาน้ำล้างครกนะครับผม คั่วให้แห้งๆนะครับผม คั่วให้แห้งๆเลยครับผม ใส่น้ำเป๊ปซี่ลงไปนิดนึงครับผม เพื่อที่จะตุ๋นเนื้อไก่ ตีนไก่นะครับผม ให้เปื่อยง่ายนะครับผม เราก็มาผัดเหมือนเดิมนะครับผม ให้มันเข้าเนื้อนะครับ ตีนไก่เนื้อไก่ครับผม ก็ผัดรอให้มันเดือดนะครับผม เราก็จะใส่เครื่องปรุงใส่ทีหลังนะครับผม ผงนัว น้ำปลา พริกนะครับผม น้ำปลา ผงนัวนะครับผม ใส่ทีหลังนะครับ แค่นี้แหละครับผม แล้วก็จะมีใบกะเพรานะครับผม มีต้นหอมนะครับ ลงไป เครื่องปรุงลงไปนะครับผม ใส่เครื่องปรุง เครื่องอบนะครับผม ลงไปเลยนะครับผม เมนูง่ายๆบ้านๆนะครับผม แถวบ้านก็จะมีหม้อนะครับผม หม้อนึ่งข้าว หม้อหุง หม้อนึ่งข้าวเหนียวนะครับผม แต่ในเมืองเราไม่มี เราก็ใช้แบบนี้นะครับผม ในการทำอบไก่นะครับ ก็จะทำแบบนี้แหละครับผม ตอนนี้กำลังเดือดนะครับผม เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับผม ให้ไก่เปื่อยนะครับ เพราะน้ำเป๊ปซี่จะทำให้ไก่เปื่อยง่ายนะครับผม ทำให้เปื่อยง่ายนะครับ ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ นะครับผม ใครมีเมนูไหนนะครับ ที่แนะนำก็บอกได้นะครับผม เผื่อวันหลังเราจะทำให้ดูนะครับ อยากจะให้ทำเมนูไหนนะครับผม ถ้าเราทำได้เราก็จะทำให้ดูนะครับผม อันนี้คือ เราก็จะใส่หลายอย่างนะครับผม เนื้อไก่ ตีนไก่นะครับผม มีเนื้ออยู่นิดนึงเราก็หั่นใส่ครับผม คนเลยครับผม แบบนี้นะ เห็นไหม ตีนไก่เริ่มอันนี้แล้วนะครับผม เห็นไหม มีการใส่เป๊ปซี่ เนื้อมันก็จะยุ่ยง่ายนะครับผม คั่วเสร็จ แล้วก็ขยี้ขยี้นะครับผม เราก็จะเติมน้ำเพื่อตุ๋นนะครับผม ให้เปื่อยๆ เลยครับผม รับรองอร่อยแน่นอนครับผม ใส่น้ำเข้าไปแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็ตีนไก่เปื่อยแล้วนะครับผม เนื้อไก่ก็เปื่อยแล้ว ใส่ใบกะเพรา ใส่ต้นหอมลงไปนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผม รับรองอร่อยนัวอย่าบอกใครนะครับผม ลองไปทำกินดูนะครับ เมนูนี้ ดูสีสันน่ากินไหมครับผม เอาใบกะเพราลงไปเลยครับผม เราก็จะปิดฝานะครับผม รับรองถูกใจนะครับผม แม่บ้านนะครับผม ทุกคนเลยนะครับ ถ้าทำเมนูแบบนี้นะครับผม ถ้าใครมีแม่บ้านก็จะ แม่บ้านนี่คงจะชมให้น่าดูนะครับผม ว่าทำอร่อยครับผม ขอบคุณครับ